โน้ต คอร์ด แท็บ รับได้ที่ Easy Learn Music Application
สำหรับท่อน picking อันกลางนี้นะครับ ก็จะสัดส่วนไม่ยากมากนะครับ จะคล้ายๆกับท่อน intro นะครับ อันแรก จะคล้ายๆกับท่อน intro นะครับ รอบที่สองจะมีสายหนึ่งสายสองเปิดเข้ามาละ เบสเป็น F คอร์ดต่อไปจะเป็นคอร์ด E minor ไนน์ นะครับ อันนี้จะจับค่อนข้างยาก คอร์ดต่อไปนะครับ สายเปิดสายสามกับสายหนึ่งจริงๆจะมองเป็นคอร์ด on นี้ก็ได้ F sharp on D นะครับ on D แต่คราวนี้มันจะมีโน้ตเพิ่มเข้ามา โน้ตสายเปิด G กับ E เข้ามา คอร์ดต่อไปเป็นคอร์ด C dim นะครับ C sharp dim มีสายเปิดสายสามกับสายหนึ่งเหมือนกัน ต่อไปนะครับ C on D คอร์ด D power chord D อย่างนี้ root C ผมก็สับนิ้ว ต่อกัน เข้าในคอร์ดท่อนหลังนะครับ อันนี้คอร์ด B เหมือนเดิม B จับจะค่อนข้างสับสน คอร์ดท้ายคอร์ด เอฟ ไนน์ นะครับต่อกันดู สำหรับท่อนโซโล่ของเพลงนี้นะครับอ่าเริ่มจาก ดันสายเลย นะครับเฟสที่เจ็ดสายสอง สังเกตดันสายนี่มันจะมีสำเนียงด้วยนะไม่ตอนแรก สำหรับรอบที่สอง ดันขึ้นไปเลย ต่อไป นะครับคราวนี้ก็เราจะไล่ในสเกล B minor เราอาจจะเล่นเป็นเลกาโต้เลยก็ได้ ช้าๆ ต่อไป ลูกลิกอันนี้ก็จะเป็นเราจะดีดทุกโน้ตเลยก็ได้ นะครับ ลูกต่อไปจะเป็นลูกใน E harmonic minor scale นะครับ ต่อกันเนื่องกัน คอร์ดนี้เป็นคอร์ด F นะครับ F major โทคอร์ด F diminished ตอนนี้เล่นเป็นคู่สาม อันนี้คือคอร์ด G โหคอร์ด G หลังจากนี้ก็เป็นท่อนคอรัสละเหมือนเดิม สำหรับท่อนคอรัสนะครับก็จะไม่มีอะไรซับซ้อนมาก จะคล้ายๆเดิมสำหรับรอบที่สองนะครับจะมีเพิ่ม riff เข้ามานะครับไม่ยากมาก ตอนนี้คอร์ด G G ซัดโฟ ต่อไปนะครับจะเป็นดันสาย unison คือถึงโน้ต ท่อน outro ของเพลงนะครับก็จะมีสัดส่วนเพิ่มเติมมานิดหน่อยนะครับไม่ยากมากอย่าลองดูกัน สำหรับ Outro เริ่มจาก คอร์ดนี้ก็คือคอร์ด power chord E นะครับจากตรงนี้ เล่น riff เดียวกันสองรอบนะครับ สำหรับรอบที่สามจะเปลี่ยนละคราวนี้ รอบที่สามรอบสี่เล่นเหมือนกัน สำหรับรอบที่ห้านะครับรอบที่ห้าจะเปลี่ยน riff ละ สำหรับรอบที่ห้านะครับจะเปลี่ยน riff นะครับอันนี้เราต้องแยกแยกให้ออกนะครับเพราะว่ากลองจะค่อนข้างขัดทีเดียว นะครับจะมี riff สอดแทรกเข้ามานะครับรอบที่ห้ากับรอบที่หกจะเล่นเหมือนกัน